สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักนะคะ วันนี้เรามีภาพประทับใจอีกแล้วนะคะ ของสมเด็จพระราชินีสุทิดานะคะ เมื่อตอนเออครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมพระเจ้าอยู่หัวไป ที่วัดหนองป่าพงนะคะ แล้วก็เสด็จมา ทรงให้พสกนิกรนั้นได้ เข้าพบพระองค์ทั้งสองนะคะอย่างใกล้ชิดนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าใน การใกล้ชิดของพระองค์นั้นเป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ทรงถือพระองค์แต่อย่างใดเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือในวันนั้นนะคะ มีหญิงท้องแก่นะคะ มารอเข้ารับเสด็จด้วยนะคะ แล้วพระองค์ก็ทรงมีพระเมตตาเอื้อมพระหัตถ์ไปลูบที่ท้องสตรีตั้งครรภ์นั้นนะคะ แล้วก็ทรงซักถามว่ากี่เดือนแล้วคะนะคะ แล้วสตรีผู้นั้นก็ตอบสมเด็จว่าเจ็ดเดือนแล้วเพคะนะจากนั้นก็ทรงพระราชทาน พระดำรัสว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะนี่อันนี้จะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ ไม่น่าเชื่อนะคะ เป็นเรื่องที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะคะสำหรับสุภาพสตรีท่านนั้นซึ่ง ตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่า พระองค์นั้นทรงเป็น พระราชินีที่มีพระเมตตาอย่างสูงนะคะ แล้วก็มีความเป็นกันเองกับพระสงฆ์นิกรอย่างมาก ซึ่งตรงนี้ก็จะมีภาพให้เห็นเป็นประจักษ์นะคะ เราก็จะได้ ชมพร้อมๆกันนี้แหละนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่า พระองค์นั้นใกล้ชิดกับพระสงฆ์นิกรมากมายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทรงรังเกียจเดียดฉันท์แต่อย่างใดเลยนะคะ สามารถที่จะให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์จับไม้จับมือได้นะคะ อันนี้ดิฉันก็ขออภัยขอพูดเป็นเป็นภาษาเรียกว่าพื้นพื้นบ้านไปนะคะ คือเรียกว่าไม่ไม่ทรงถือพระองค์นะคะ พระสงฆ์นิกรสามารถที่จะสัมผัสพระหัตถ์ของพระองค์นะคะ แล้วก็ทรงยิ้มแย้มแจ่มใส อยู่เสมอนะคะ แล้วก็ทักทายใกล้ชิด ซึ่งเป็นลักษณะที่ดีมากนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าหญิงท้องแก่ที่มา รอรับเสด็จนั้น ซึ่งก็เข้าใจนะคะว่าจะต้องมีความปลื้มปิติอย่างมากเลย เพราะว่าพระองค์นั้นทรงให้ความสนพระทัยนะคะ กับเธอแล้วก็ถึงขนาดลูบท้องนะคะ ใช้พระหัตถ์ลูบท้องเหมือนเป็นการอวยพรนะคะ แล้วก็มีปฏิสันถานด้วยนะคะ มีพระดำรัสด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็นับว่าพระองค์ทรงมีพระเมตตาแล้วก็เป็นที่ปลื้มปิติแก่ผู้พบเห็นอย่างยิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็คงจะมีความสุขกับการได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ subscribe ค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะ